Hollywood Game Night Thailand
ยังสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์ครับ6โมง20 นาทีทางช่อง 3 นะครับอ่ะก่อนที่ไปแข่งขันต่อไปมันเป็นคำถามที่ผมอยากจะถามเพราะเป็นห่วงทุกๆ คนนะครับ ใครมีปัญหากินเยอะอาหารไม่ย่อยขับถ่ายไม่สะดวกบ้างยกมือ โอ้โห นี่ก็มีแค่ 2 คนนี่ทั้งทีมเลยฮะ ทีม โอ้โห นี่ฮะ บอกแล้วมันมีการติดขัดลำบากใจนี่ไง หลายต่อหลายคนเขาเป็น วันนี้ผมมีสิ่งดีๆ มามอบให้กับพวกคุณนั่นเองนะครับผม ออกมาเลย นี่เลยครับ นมเปรี้ยวดีไลท์สูตร KCI Plus Fiber ขวดสีส้มนะครับ ปราศจากไขมันประโยชน์ 2 เท่า เพราะขวดนี้ผสมไฟเบอร์อินูลิน ขับถ่ายง่ายสบายท้องนะครับ ช่วยปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร และมีอิมูลัสจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงบอกเลยว่าอันนี้ดีมากๆ ยังไม่พอยังมีอีก 3 สูตรนะครับ นมเปรี้ยวดีไลท์สูตร original ขวดสีแดงอันนี้นะครับผมนมเปรี้ยวดีไลท์สูตรน้ำตาลน้อย ลดน้ำตาลจากสูตรปกติลงถึง 40% ขวดสีฟ้านะครับผมและนมเปรี้ยวดีไลท์สูตรน้ำตาล 0.1% ขวดสีเขียวนั่นเองครับ หวานจากหญ้าหวานธรรมชาตินะครับดีไลท์ทุกสูตรมีอิมูลัสจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตช่วยปรับสมดุลระบบทางเดินอาหารและขับถ่าย วันนี้เอามามอบให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ให้มาลอง แต่ถ้าเกิดว่าทีมไหนก็แล้วแต่ที่ชนะในเกมนี้ ผมมี gift set ดีไลท์โปรไบโอติกมามอบให้ด้วยนะครับ ไปอร่อยกันทั้งทีมได้เลย อ่ะเก็บไว้พี่ด้วยนะจ๊ะสาวดีไลท์นะครับ ขอบคุณมากครับ หัวหน้าทีมจะได้เอาไปแจกกันเลยเกมนี้พร้อมแล้ว คุณพร้อมหรือยัง พร้อมเอาแล้วนะ ไม่รู้ว่าใครจะเข้ารอบแจ็คพอตนะ นี่คือตอบมาเป็นตับ ทีมของคุณหมวยได้เล่นก่อน เพราะฉะนั้นผมจะ brief ฝั่งนี้ก่อนแล้วคุณดู หมวยเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมหมวยจะอยู่ตรงนู้น ที่เหลืออีก 3 คนจะยืนอยู่นี้ 1 2 3 ยืนยังไงก็ได้ เราจะไม่เห็นว่าจอทีวีมันขึ้นว่าอะไรบ้าง แต่มันจะเป็นพยัญชนะที่ขึ้นต้นด้วยต่อเต่าทั้งหมดสำหรับทีมคุณนะครับ พอเขาใบ้มาปุ๊บ อันนี้ก็เต่า พอเต่าเสร็จ อันนี้ตกต้องย้ำเต่าตก แล้วก็ต่อเต่าอีก ย้ำแบบเนี้ยประมาณสัก3 รอบ เป็นเบสิกนะ ถ้าย้ำกันไม่ได้3 รอบต้องออกจากวงการบันเทิงแค่นี้จบ
ขนาดนั้นเลยเหรอบทลงโทษรุนแรงจังเลยอะ
ไม่ได้ เพราะว่ามันต้อง3 รอบ มันต้องได้อย่างน้อย9 คำ อันนี้ต่ำกว่านั้น โอ้ย เข้าใจแล้วนะ
เข้าใจครับ
พร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับเชิญ พวกคุณเริ่มต้นด้วยพยัญชนะต่อเต่าทั้งหมดครับ หมวยยืนตรงนี้เลย เหยียบไปเลยครับ พร้อมนะ เตรียมตัว เริ่ม
เฮ้ย
ตำรวจ
ตำรวจถูกต้องไป
ตำรวจทำหน้าที่อะไร อะไรตรา
ตรวจตาตำรวจตรวจตา
มีคำว่าตรวจครับต้องย้ำตำรวจ
ตรวจ
โอเค
ตรวจเมื่อกี้แหละ
ตาตำรวจตรวจตา
โอเคตำรวจตรวจตาแล้ว
สองอย่างมันชิดกันเรียกว่า
ติดตำรวจตรวจตาติด
โอเคไป
กระเป๋าสะ กระเป๋าซะ
สะพะฮะ
เงินเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ตังสตัง
เออ
ตัง
ตังคำว่าตังถูกต้องครับย้อนไป
อันนี้
อะไร
เต่า ตำรวจตรวจตาติด ตัง
อีคำแก้วมันเป็นงู
โอ้ยมันเป็นงู
ใคร ใครเล่นอีคำแก้วมันเป็นงูใครเล่น
แต้ว
ถูกต้อง
ตำรวจตรวจตาติดตังแต้ว
ถูกต้อง
โอเคไป
ติดอะไรติดแล้วใส่ Apple Track อะ ทำอะไร
ตาม ตำรวจ
ตรวจ
ตา
ตา ตา นี่ไงนี่ไง
ติด
ติด
ตังแต้ว ตาม
โอเค ไปต่อไปต่อแล้ว
หมดเวลาแล้ว
อ้าวนี่นักฟุตบอลทำอะไรเตะ
ตำรวจตรวจตา
นี่
ติด
ติดอะไร
ตังแต้วเตะ
เอาใหม่เอาใหม่ขาตามไปเอาใหม่
ได้
ตำรวจตรวจตาติดตัง
หมดเวลา
มันยากอ่ะ
ตำรวจอะไรนะหนู
ตำรวจตรวจตาติดตังแต้วตามเตะ โอ้
ได้ยาวอยู่
โอเค
ยาก
เมื่อกี้มัน8คำป่ะพี่ผมอันนี้ออกจากวงการได้เลยปะ
ไม่ได้เพราะว่าจริงๆคุณได้7คำ
ตามเตะ
ได้7คูณ2ได้กับ14บวกกับ13เป็น27ถ้าเกิดต่ำกว่า25ต้องออกจากวงการนี่27โอเค
แล้วไป
เกือบแล้ว
เห็นแล้วนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงคนใบ้ก็ต้องไว คนตอบก็ต้องตอบและจำของเพื่อนให้ได้พร้อมไหมครับให้เข้าที่เลยเข้าที่มา
ได้อยู่ตรงไหนอาจารย์อยู่ก่อน
พี่กลางเลย
พี่อยู่กลาง
มา
ทีมของคุณนะครับทุกคำขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนอหนูทั้งหมดเลยถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
พี่
ฮะ
มีพี่แล้วมี
น้อง
น้องถูกต้อง
นอนหลับ
นอนเฉยๆ
น้องนอน
น้องนอน
บีบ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 โอ๊ยปวดจังเลย
น้องนอนนวด
น้องนอนนวดครับ
ดีไลท์ ดีไลท์เป็น
นมน้องนอนนวดนม
นมอะไรนมอะไรนมอะไร
เปรี้ยวน้องนอนนวดนมเปรี้ยว
โอเคไป
ประกวด
นางนพมาศ
ไม่
นางงาม น้องนอนนวดนมเปรี้ยว นางงาม
ไป
ไม่ใช่ยืน
น้องนอนนวดนมเปรี้ยวนางงามนั่ง
อยู่เฉย
ๆนิ่งน้องนอนนวดนมนาม น้องนอนนวดนมนาม น้องนอนนวด นางงาม
ไม่นมเปรี้ยวก่อนดิ
ไอ้นี่ใบผิดแล้ว น้องนอนนวด นมเปรี้ยว นางงาม นั่ง
นิ่ง
นิ่ง
โอเคได้
โอ้โหดูไม่ออกเลยอ่ะนี่ผิวเรียบ
เนียน
น้
องนอนนวดนมเปรี้ยวนางงามนั่งนิ่งเนียน
ยอด เจ้าชู้อ่ะ มีคนอื่นอ่ะมีคนอื่น
น้องนอนนวดนมเปรี้ยวนางงามนั่งนิ่ง นอกใจไอ้เนียนน้องนอนนวดนมเปรี้ยวนางงามนั่งนิ่งเนียน นอกใจนิ่งเนียน นอกใจ
แพทองทานอุ้งอิงอุ้งอิงเป็นอะไร
นายก
น้ำนิ่ง
นอน น้องนอนนวด นม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ฮะ
เก้าเหรอ
อะไรเขาได้ไป7ทีมของคุณได้ไป9 คำ อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ทีมของแก้มนะครับนำไปก่อนแล้ว30-27คุณแก้มครับอย่างที่สัญญาไว้เชิญมายืนตรงนี้เลยครับผมบอกแล้วว่าทีมที่ชนะในเกมนี้จะได้ gift set นมเปรี้ยวดีไลท์โปรไบโอติกนะครับผมเพราะฉะนั้นเอาออกมาให้เขาเลย เชิญรับได้เลยนะครับ ให้กับผู้ชนะในเกมนี้ทั้ง4สูตรเลย เรื่องนมเปรี้ยวเพื่อสุขภาพเรื่องนมเปรี้ยวดีไลท์โปรไบโอติกนะครับประโยชน์ดีๆแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับสาวดีไลท์
ค่ะสั่งซื้อได้จากหนุ่มสาวดีไลท์ทั่วประเทศร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าทั่วไปนะคะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับผม เอาล่ะขอบคุณสาวดีไลท์นะครับช่วงหน้าเกมสุดท้ายแล้วข้อละ5คะแนนนะครับต้อง acting กันหน่อยนะครับเตรียมพบกับเกมนี้ครับใบ้ให้ท่า
เกมตอบมาเป็นตับยากที่สุดคือเรื่องความจำนี่แหละค่ะใบ้อะไม่ยากแต่ความจำเนี่ยยากสุดแล้วพี่ๆในทีมนะคะพยายามแบบสุดๆยังเหลืออีกเกมนึงค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมวยทำเต็มที่ค่ะลูกทีมทุกคนก็ทำเต็มที่ยังไงฝากเชียร์ด้วยนะคะ
อย่างนี้
กางเกงในกระดาษ
กางเกงในกระดาษ
เฮ้ยเก่งมาก